ไปไหนมาครับ หืม อดอยตะตันนะ ฮะไปไหนมา ถ้าแม่ไม่เรียกจะมาไหมน่ะเด็กดื้อพูดอร่อยจังนะ เฮ้ยยังไง เหนื่อย วิ่งก็เหนื่อยไปไหนมาไปไหนมา ฮะ มืดขนาดนี้แล้วนะเนี่ยจะทุ่มแล้วเนี่ยออกมาก็ไม่เห็น ไปไหนมาวะอุ้ยจ๋า อุ้ย <laughs> ไปไหนเอาไปไหน ไปไหนวะเฮ้ยไปไหนวะ <laughs> ซุกอีกแล้ว <laughs> วิ่งหนีทำไม ฮะ วิ่งหนีทำไมอ่ะไปไหนอีกวิ่ง <laughs> ไปไหน <laughs> ไม่อยากให้แม่เห็นเหรอฮะ เอาซุกไปไหนวะ นั่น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 เห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ เหนื่อยเอาไปกินน้ำไปลูกไป ไป ไปซุกที่เดิมอีก อ๋ออยากกินอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยอยากกินอย่างนี้เหรอเย็นสบาย เน่เน่เน่ หาที่ซุก เดินวนน่ะเหนื่อยอะเนาะ